มาชม preview iPhone 12 Pro Max และ iPhone 12 Pro นะครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้งานเครื่องนี้แล้ว ผมจะขออนุญาตบอกเล่าให้ได้ฟังว่าเครื่องรุ่นนี้ใช้งานแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในหัวข้อแรกครับในเรื่องของการดีไซน์ อย่างที่เราเห็นครับว่า iPhone 12 ทุกรุ่นนั้นมาพร้อมดีไซน์แบบ ขอบเหลี่ยมใช่ไหมครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างจาก iPhone สิบเอ็ด iPhone เท็น เอส เท็น อาร์ เท็น เอส Max คือถ้าหากเรายังจำกันได้ดีไซน์เนี้ยจะมาพร้อมกับ iPhone หก ในปี สองพันสิบสี่ นะครับ นี่ก็ผ่านมา หก ปีที่ทาง Apple ใช้ดีไซน์แบบขอบมนๆนะครับ และก็เพิ่งมาเปลี่ยนในปีนี้แหละครับมันจะมีความคล้ายคลึงกับทางฝั่งของ iPhone สี่ iPhone ห้า iPhone ห้า เอส นะฮะ ที่ตัวขอบนั้นจะเป็นแบบเหลี่ยมๆนะครับ ส่วนตัวกระจกเอง จะใช้กระจกที่เป็น Ceramic Shield นะครับผม ซึ่งกระจกตัวเนี้ยทาง Apple บอกว่ามีความแข็งแรงมากกว่า รุ่นก่อนหน้าถึง สี่ เท่านะครับ ในส่วนตัวผมมองว่าในเรื่องความแข็งแรงอ่ะ ตัวกระจกก็เป็นอีกหนึ่ง technology ที่ทาง Apple คิดค้นขึ้นมานะครับผมแต่อีกส่วนหนึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องของการดีไซน์ที่นำกระจกนั้นให้อยู่ในระนาบเดียวกันกับตัวเฟรมของเครื่อง จึงทำให้เวลาที่สมมุติว่าเครื่องมันตก ตัวขอบหรือว่าตัวเฟรมของตัวเครื่องนั้นจะรับแรงกระแทกแทนตัวกระจกนะครับ ซึ่งแตกต่างจากทางฝั่งของ iPhone รุ่นก่อนหน้านะครับ ที่ตัวหน้าจอจะมีความโค้งมน ดังนั้นเวลามันตกอ่ะมันก็เลยทำให้ ตัวหน้าจอของ iPhone รุ่นเก่าๆนั้นมันแตกง่ายกว่านะครับ ปรับปรุงตรงนี้ขึ้นก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับผม สำหรับการจับนะครับ ความรู้สึก feeling ตอนจับมันมีความกระชับมากกว่าเครื่องรุ่นก่อนหน้านะฮะ ถ้าหากเราลองเปรียบเทียบโดยการไม่ใส่เคสนะ ผมมองว่าใน iPhone 12 อ่ะมันจับได้ดีกว่านะครับ ดีไซน์ภายนอกส่วนต่อไปครับ ตัวเครื่องจะใช้เป็น stainless steel นะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างจากทางฝั่งของ iPhone 12 และ iPhone 12 mini การดีไซน์ต่อมาครับผม ตำแหน่งของถาดซิมครับ Apple จะย้ายมาทางฝั่งซ้ายมือ เดิมทีใน iPhone รุ่นก่อนหน้าครับ ตำแหน่งถาดซิมจะอยู่ที่ฝั่งขวามือนะครับ ส่วนตำแหน่งด้านล่างนะครับ ก็จะยังคงใช้พอร์ต Lightning เหมือนเดิมนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นช่องของลำโพง ด้านซ้ายก็จะเป็นช่องของไมโครโฟน ส่วนลำโพงอีกด้านหนึ่ง จะอยู่ด้านบนตรงบริเวณหูฟัง แล้วก็หากเราพลิกมาด้านหลังนะครับ ใน iPhone 12 Pro นั้น สิ่งที่เราจะเห็นก็คือกระจกที่อยู่ด้านหลังจะเป็นแบบผิวด้านนะครับ จะตัดกับกระจกที่อยู่บริเวณเลนส์ของกล้องนั้นจะเป็นกระจกแบบมันนะครับ และที่เด่นชัดขึ้นมาอีกขนาดของเลนส์ครับ ถ้าหากเราเปรียบเทียบกับ iPhone สิบเอ็ด นะครับ ใน iPhone 12 นั้นตัวเลนส์มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นค่อนข้างมาก และอีกหนึ่งจุดที่เพิ่มขึ้นมา ก็คือ LiDAR Scanner นะครับ ซึ่งผมจะมาเล่าประสิทธิภาพของกล้องให้ได้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะ ต่อมาเรื่องที่สองครับ พูดถึงเรื่องของสัญญาณ ห้าจี กันบ้าง เครือข่ายที่สามารถใช้งาน ห้าจี ได้ณปัจจุบันนะครับ ตอนที่เราได้ทำการพรีวิวนี้ ก็จะมีอยู่ สอง เครือข่ายครับ ได้แก่ TrueMove H และ เอ ไอ เอส ส่วนค่ายอื่นๆนั้นยังไม่สามารถใช้งาน ห้าจี ได้นะครับ การใช้งาน ห้าจี นั้นประสบการณ์ที่ผมได้นั้นเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนครับว่า การที่จะใช้ ห้าจี ได้หลังจากที่เราแกะเครื่องมานะครับ แนะนำว่าให้อัปเดตเป็น iOS เวอร์ชันล่าสุด ยกตัวอย่างเช่น iOS สิบสี่จุดสองจุดหนึ่ง ที่ผมได้อัปเดตมา จากนั้นเราถึงจะสามารถอัปเดต Carrier ให้กับตัวเครื่องได้ ซึ่งการอัปเดตแบบนี้ จะทำให้ iPhone นั้นสามารถจับสัญญาณ ห้าจี ได้นะครับ ถ้าไม่อัปเดตเนี่ยจะไม่สามารถรับสัญญาณ ห้าจี ได้นะ วิธีการอัปเดตง่ายๆครับ ให้ไปที่การตั้งค่าทั่วไปเกี่ยวกับ จากนั้นรอสักพักหนึ่งครับ จะมีการแจ้งเตือนให้อัปเดตเครือข่ายนะครับ จากฝั่งผู้ให้บริการ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถตั้งค่าการรองรับสัญญาณ ห้าจี ได้แล้ว ประสบการณ์ ความแรงของสัญญาณ ห้าจี เป็นอย่างไรบ้าง ถ้าหากผู้ใช้ในกรุงเทพมหานครต้องบอกว่า ถือว่าใช้ ห้าจี ได้คุ้มค่ามากที่สุด เพราะว่าในกรุงเทพมหานครนั้นจำนวนประชากรค่อนข้างเยอะ และแต่ละจุดนั้นทางผู้ให้บริการเครือข่ายก็ติดตั้งตัวส่งสัญญาณ ห้าจี ใช้ได้จริงและไม่ว่าจะเป็นตามห้างต่างๆ รถไฟใต้ดิน บี ที เอส สนามหลวง มีหมดครับ สามารถใช้งานได้ ความแรงสูงสุดเท่าที่ผมทดสอบได้นะครับ อยู่ราวๆประมาณ เก้าร้อย เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ แต่ความเร็วเฉลี่ยทั่วๆไป ถ้าได้สักระดับประมาณ สองร้อย เมกะบิต สามร้อย สี่ร้อย ความเร็วนั้นถือว่าแรงแล้วนะครับผม ทั้งนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนของผู้ใช้งานณตรงจุดนั้น แล้วก็ ระยะห่างจากจุดการปล่อยสัญญาณ ห้าจี นะครับ โดยภาพรวมแล้ว ห้าจี มันมาช่วยในเรื่องของการดาวน์โหลดข้อมูลที่รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเปิดดู YouTube การดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน การดูเนื้อหาต่างๆนะครับ จะทำให้มันมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น การปล่อยสัญญาณ Hotspot ยิ่งจะเพิ่มความเร็วมากยิ่งขึ้น ผมทำการเชื่อมต่อ iPhone เข้าไปนะครับ ผ่านสายเคเบิล แล้วก็ใช้การปล่อยสัญญาณ Hotspot ผ่านสาย ยู เอส บี นะครับ ความเร็วจะวิ่งขึ้นไป อยู่ระดับ สองร้อย สามร้อย จึงทำให้ผมสามารถดาวน์โหลดได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วเลยนะครับ ใน iPhone ครับจะมีโหมดที่ชื่อว่า Smart Data Mode สำหรับการใช้งานร่วมกับ ห้าจี นะครับ ในเครื่องนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเปิดสัญญาณ ห้าจี แบบตลอดเวลา เปิด ห้าจี แบบออโต้ หรือว่าเราจะปิดสัญญาณ ห้าจี ไว้แล้วก็เลือกใช้เฉพาะ สี่จี อย่างเดียวนะครับ สำหรับหลักการของ Smart Data Mode ถ้าสมมติว่าเราตั้งค่าสัญญาณ ห้าจี ให้เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ และก็ใช้งาน iPhone 12 ไปเรื่อยๆ ถ้าเราอ่านข่าว อ่านอีเมล ดูเว็บไซต์ต่างๆนะครับ iPhone จะรู้ว่าเนี่ยเรากำลังทำกิจกรรมเหล่านี้ ความเร็วก็ไม่ต้องการอะไรมากมาย iPhone ก็จะจับสัญญาณ สี่จี ให้นะครับ เพื่อที่จะลดการบริโภคพลังงานจากแบตเตอรี่ เนื่องจากการใช้สัญญาณ ห้าจี นั้นจะกินแบตเตอรี่มากกว่า สี่จี นะครับ แต่ถ้าเมื่อใดเราใช้งานอย่างเช่นเล่นเกม ดูหนังบน Netflix Apple ที วี หรือว่าการดูคลิปบน YouTube และอีกอันนึงก็อย่างเช่นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก App Store นะครับ พอเราเข้าไปในแอปพลิเคชันเหล่านี้ปุ๊บ iPhone 12 ก็จะรู้เลยว่าเราต้องการอินเทอร์เน็ตที่เร็วและแรงมากขึ้น ก็จะสลับมาเป็นสัญญาณ ห้าจี ให้นะครับ ซึ่งทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เรารองรับด้วยนะ ถ้าพื้นที่นั้นรองรับสัญญาณ ห้าจี ปุ๊บ เขาก็จะสลับมา ห้าจี ให้ ซึ่งตรงนี้จะช่วยให้ประหยัดแบตเตอรี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของจอภาพเอง จอภาพของ iPhone 12 Pro จะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ส่วน iPhone 12 Pro Max นั้นจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ทั้งหมดจะใช้เป็นหน้าจอ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ หรือว่าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งเป็นจอภาพที่มีความสว่างและก็คมชัดที่สุดในบรรดาของ iPhone ความสว่างสูงสุดที่จอสามารถทำให้ได้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นิต ให้อัตราส่วนคอนทราสต์อยู่ที่ สองล้านต่อหนึ่ง รองรับขอบเขตสีแบบกว้างนะครับ แบบ พี สาม ถามว่ามันดียังไงในมุมมองของคนใช้ทั่วไป ให้ลองนึกสภาพตามอย่างนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าเราออกไปถ่ายรูปกลางแจ้ง ถ่ายคลิปวิดีโอกลางแจ้ง ถ้าสมมุติว่าพื้นที่แสงด้านนอกนั้นมันจ้า แสงแดดมันจ้ามากๆ ถ้าจอมันสว่างไม่เพียงพอครับ เราจะไม่สามารถเห็นรายละเอียดของสิ่งที่เรากำลังถ่ายได้ แต่ตัวนี้นะครับ ความสว่างสูงสุดมันจะมาช่วยได้ สำหรับเรื่องของหน้าจอนะครับ ถ้าลองเปรียบเทียบกับทางฝั่งของ iPhone 11 Pro Max iPhone 11 Pro ในปีที่แล้ว ความสว่างความชัด ผมรู้สึกว่ามันพอๆกันนะครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างจาก iPhone 11 Pro Max คือในเรื่องของขนาดหน้าจอที่มันใหญ่ขึ้น การแสดงผลมันค่อนข้างที่จะเต็มตามากยิ่งขึ้น แต่ตัวเครื่องเองนะครับ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากสักเท่าไหร่ ถ้าหากใครชินกับ iPhone 11 Pro Max หรือว่า iPhone เท็น เอส Max และมาลองจับ iPhone 12 Pro Max ดูนะครับ สักพักหนึ่งก็จะรู้สึกว่ามันมันชินแล้วนะครับ เรื่องต่อมาครับมาพูดในเรื่องของกล้องกันบ้างครับ ประสบการณ์ที่ได้จากกล้องของ iPhone 12 Pro Max กับ iPhone 12 Pro นั้นเป็นอย่างไร แน่นอนครับทั้งสองรุ่นมาพร้อมกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัว ซึ่งจะมีเลนส์ Wide คือเลนส์ถ่ายมุมกว้างนะครับ เลนส์ Ultra Wide คือถ่ายมุมกว้างมาก แล้วก็เลนส์ Telephoto จะเอาไว้ใช้ในการซูมนะครับ ต้องบอกก่อนว่า iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max นั้น มีความแตกต่างกันอยู่นะครับ แม้ว่าจะมี สาม เลนส์เหมือนกันก็ตาม ส่วนที่มีความแตกต่างกันก็คือในเรื่องของเลนส์ซูมครับ เลนส์ซูมของ iPhone 12 Pro Max นั้น จะมีระยะที่ยาวมากกว่า ถ้าเราเปิดแอปพลิเคชันกล้องครับ บน iPhone 12 Pro ระยะเลนส์ Ultra Wide จะใช้ ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ ครับ ในฝั่งของ iPhone 12 Pro Max ก็ใช้ ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ เช่นกัน ส่วนเลนส์ Wide ครับ จะใช้สัญลักษณ์ หนึ่ง เอ็กซ์ และเลนส์ Telephoto จะใช้สัญลักษณ์คือ สอง เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าในฝั่งของ iPhone 12 Pro Max นะครับ จะใช้สัญลักษณ์ สองจุดห้า เอ็กซ์ เท่าที่ผมได้ลองใช้งานมานะครับ การใช้เลนส์ Telephoto ที่มีความยาวเพิ่มมากขึ้น ประโยชน์มันเห็นได้ค่อนข้างชัด อย่างเช่น แน่นอนครับว่าเราสามารถซูมได้ไกลกว่า ถึงแม้ว่าเราอยู่ห่างตัวแบบนะครับ และเราก็ใช้เลนส์ สองจุดห้า เอ็กซ์ ซูมเข้าไปใช่ไหมครับ มันทำให้ภาพนั้นสามารถเข้าใกล้ได้ดีกว่าครับ เราไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้ตัวแบบ มันก็จะช่วยให้ไม่รู้สึกว่าอยู่ใกล้กันมากเกินไปประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่เห็นแตกต่างอีกอันนึงก็คือ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเลนส์ทั้ง สาม ตัวของ iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max ถือว่าเป็นครั้งแรกครับ ที่รองรับ Night Mode ทั้ง สาม เลนส์ มันทำให้เราสามารถเก็บภาพ Low Light ได้ดีมากยิ่งขึ้น และในบางโอกาสครับ ถ้าเราไปเที่ยวอย่างที่มีแสงสวยๆนะครับ แต่ว่าพื้นที่นั้นค่อนข้างที่จะแคบ เราสามารถที่จะใช้เลนส์ Ultra Wide ในการถ่ายภาพ Low Light ได้นะครับ คุณภาพที่ได้ผมถือว่าอยู่ในระดับดี แม้ว่าจะไม่ได้ดีมากเท่ากับเลนส์ Wide แล้วก็เลนส์ Telephoto นะครับ แต่ก็ถือว่าการพัฒนาในรอบนี้ทำให้เราสามารถถ่ายภาพในที่มืดได้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของการโฟกัสที่เร็วและดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ใน iPhone 12 Pro Max และ iPhone 12 Pro นั้นจะมาพร้อม LiDAR Sensor สำหรับประสบการณ์ที่ได้โดยตรงนะครับ คือการถ่ายภาพ Portrait ในรุ่นก่อนหน้าเราจะประสบปัญหาค่อนข้างมากว่าถ้าเราไปถ่ายภาพ Portrait ในสภาพแสงน้อยนั้น การโฟกัสจะทำได้ยากมากๆ โดยเฉพาะที่แสงสลัวๆครับ กว่าจะโฟกัสตัวแบบได้ก็ทำให้เสียเวลาไปค่อนข้างเยอะ หรือบางครั้งก็หลุดโฟกัสไปเลยก็ได้ แต่ว่าใน iPhone 12 Pro Max แล้วก็ iPhone 12 Pro ครับ การจับโฟกัสทำได้ดี แล้วก็รวดเร็วมาก ประสิทธิภาพของ Low Light ที่ดีมากยิ่งขึ้น ทำให้ภาพที่ได้ออกมาครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ โฟกัสได้เร็วมากขึ้น ผมแทบไม่ต้องแตะที่หน้าจอเพื่อโฟกัสเลย เพราะว่าใน iPhone 12 Pro นั้นจะสามารถหาโฟกัสให้ผมได้เองนะครับ แล้วรู้ว่าตรงไหนที่เราจะโฟกัส แล้วก็ทำให้เราถ่ายภาพออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นมากๆนะครับ นอกจากนี้ครับในเรื่องของไฟล์ Apple Pro RAW ต้องบอกก่อนว่าใน Apple Pro RAW นั้นตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ใช้อย่างเป็นทางการนะครับ จะมาพร้อมกับ iOS สิบสี่จุดสาม ซึ่งจะปล่อยให้อัปเดตกันในอนาคต ไฟล์ภาพถ่ายแบบ ดี เอ็น จี ครับ มันจะเก็บภาพ RAW ซึ่งจะมีขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบห้า เมกะไบต์ จะสามารถเก็บรายละเอียดที่เราจะไปสามารถดึงแสงดึงเงาภายหลังได้ จะทำให้ได้ไฟล์คุณภาพที่ดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับทางสายช่างภาพที่ต้องการที่จะนำไปใช้ถ่ายภาพ ผมก็ลองถ่ายมานะ ผมลองนำ iPhone 12 Pro Max ของผมไปถ่ายรูปดาว ในพื้นที่ที่ ค่อนข้างมืดเลยแหละ ก็สามารถเก็บภาพดวงดาวได้นะครับ อาจจะไม่ได้คมกริบ แต่ก็ถ้าเมื่อเปรียบเทียบในรุ่นเก่าๆนะครับ ถือว่าทำได้ดีกว่าเดิมมากเช่นกันครับ ต่อไปมาดูในฝั่งของเรื่องภาพเคลื่อนไหวกันบ้างครับ งานวิดีโอรอบนี้ต้องบอกว่ามีการอัปเกรดขึ้นมาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ความละเอียดที่บันทึกได้นั้นอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ เฟรมต่อวินาที แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือในรุ่นนี้ครับ สามารถบันทึกวิดีโอแบบ Dolby Vision ได้ พูดให้เข้าใจกันง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือการถ่ายวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ จะสามารถเก็บรายละเอียดของแสง เงา สีต่างๆนั้นได้มากกว่า โดยวิดีโอที่บันทึกออกมาแบบ เอช ดี อาร์ นั้น จะมีค่าสี สิบ บิต ซึ่งจะมีมากกว่าปกตินะครับ ถ้าไม่ได้บันทึกแบบ เอช ดี อาร์ ค่าสีจะอยู่ที่ แปด บิตครับ รายละเอียดของเรื่องวิดีโอสีแบบ สิบ บิตนั้น เดี๋ยวในรอบหน้าผมจะคุยกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ แล้วก็นำมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ไฟล์ที่บันทึกลงมานั้นจะมี Color Space เป็น บี ที จุดสองศูนย์สองศูนย์ เอช แอล จี ซึ่งข้อดีของไฟล์ตัวนี้คือจะเก็บแสงเก็บเงาได้ดีกว่า พอเวลาเราไปทำ post process นะครับ post process หมายความว่าเราเอาไปปรับแสงปรับสีไปดึงเงาไปย้อมสี มันจะทำให้ได้รายละเอียดที่ดีกว่านะครับ โอกาสหน้าผมจะนำไฟล์ตัวอย่างเหล่านั้นมาให้ดูนะครับ หรือว่าขั้นตอนการนำไฟล์ เอช แอล จี นั้นไปทำต่ออย่างไร แต่ทั้งนี้เราก็ไม่ต้องกังวลครับว่าเราจะต้องนำไฟล์เหล่านั้นไปทำบนเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะปรับให้มันดูดีขึ้น ต้องซื้อคอมเพิ่มอีก อันนี้ไม่ใช่ครับ มันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่าใน iPhone 12 Pro iPhone 12 Pro Max เอง สามารถที่จะปรับแต่งแก้ไข ปรับแสง ปรับเงา ได้บนตัวเครื่องเลยครับ แล้วก็แอปพลิเคชันนั้นไม่ต้องดาวน์โหลดเพิ่มเติมแต่อย่างไร เพราะว่ามันมีอยู่ในแอปพลิเคชัน Photo ของ iOS สิบสี่ เพียงแค่เราใช้ให้มันเป็นก็พอ ต่อมามาดูในฝั่งของ เอฟ พี เอส กันบ้าง สามารถเลือก frame rate ได้ โดยเราสามารถเปิดโหมด PAL System ขึ้นมาได้ด้วยนะครับ จะมี frame rate อยู่ที่ ยี่สิบห้า เฟรมต่อวินาทีครับ เวลาที่เราถ่ายวิดีโอมันจะทำให้หลอดไฟไม่กระพริบนั่นเองครับ ดังนั้นใน iPhone 12 Pro iPhone 12 Pro Max ตัวนี้นะครับ สามารถเลือก frame rate ได้ที่ ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาที ยี่สิบห้า เฟรมต่อวินาที สามสิบ เฟรมต่อวินาที และ หกสิบ เฟรมต่อวินาที ตอนนี้ขาดเพียง ห้าสิบ เฟรมต่อวินาทีเท่านั้นนะครับ หวังว่าในอนาคต Apple น่าจะเพิ่ม ตัว frame rate ห้าสิบ เฟรมเข้ามานะฮะ บน iPhone 12 Pro Max นะครับ จะมีการสั่นถึง สอง ชั้น ได้แก่การกันสั่นที่ชิ้นเลนส์ครับ และการกันสั่นอีกชั้นคือการกันสั่นแบบเซนเซอร์ชิพ ตัวนี้จะมีในเฉพาะ iPhone 12 Pro Max เท่านั้นนะครับ ใน iPhone 12 Pro จะไม่มี ส่วนนี้มันก็ช่วยให้การถ่ายวิดีโอนั้นมีความนิ่งมากยิ่งขึ้น เราสามารถที่จะเดินถือ iPhone 12 Pro Max ในการถ่ายวิดีโอ ผลที่ได้คือวิดีโอนั้นค่อนข้างที่จะนิ่งและ smooth มากๆนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ถือถ่ายด้วยมือและเดินอย่างต่อเนื่องเลยครับ โดยไม่ได้ใช้ gimbal แต่อย่างใด ให้ดูความ smooth ให้ดูความลื่นไหล ดูว่าภาพนั้นมีการสั่นไหวหรือเปล่านะครับ นี่ถ่ายด้วย iPhone 12 Pro Max ฝีมือการถ่ายทำโดยพี่เบนจามินนะครับ
I'm here breaking my neck, looking over my shoulder. Stepped into your skin, got me tripping over myself. Figured I would say something, passing the time. If you come on over here, we could be on the same side.
Same side, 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 same side.
ต่อมาครับเป็นในเรื่องของ magsafe ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามาใน iPhone 12 ทุกรุ่น ระบบ magsafe เป็นการผสมผสานกันระหว่างการชาร์จแบบไร้สาย และก็แม่เหล็ก ตัวนี้ผมมองว่าเขาออกแบบมาเพื่อการแก้ไขปัญหา จุดที่แท่นชาร์จไร้สายทั่วๆไปมันประสบปัญหา เพราะว่าบางครั้งเท่าที่เราเจอคือการวางชาร์จ iPhone พบว่าบางครั้งเราวางไม่ตรงแท่นทำให้เครื่องไม่ถูกชาร์จตื่นเช้ามาแบตยังไม่เต็มก็มีนะครับ แต่ว่าใน magsafe นั้นจะช่วยให้การจัดวางตำแหน่งนั้นไม่เป็นปัญหาต่อไป เพราะว่ามันจะมีแม่เหล็กดูด ทำให้เวลาที่เราวางบนแท่นชาร์จปุ๊บ มันจะดูดเข้าหากันเองครับ และไฟก็จะเริ่มชาร์จทันที นอกจากนี้ครับกำลังไฟในการที่จะชาร์จผ่านระบบไร้สายนั้น เมื่อใช้แท่นชาร์จแบบ magsafe นะครับ จะสามารถได้กำลังไฟสูงสุดที่ สิบห้า วัตต์ ซึ่งจะมากกว่าแท่นชาร์จมาตรฐาน คิว ไอ ทั่วๆไปนะครับ โดยแท่นชาร์จเหล่านั้นจะสามารถให้กำลังไฟสูงสุดได้เพียง สิบ วัตต์เท่านั้นนะครับ ฝั่ง magsafe เอง นอกจากจะใช้ร่วมกับแท่นชาร์จของ magsafe แล้วนะครับ ยังสามารถใช้งานร่วมกับกระเป๋าสตางค์ magsafe ได้ด้วยนะครับ ส่งท้ายกันด้วยเรื่องของชิป ซี พี ยู เอ สิบสี่ Bionic กันบ้างนะครับ มันคือหัวใจสำคัญแหละที่ทำให้ตัวเครื่อง iPhone 12 Pro iPhone 12 Pro Max รวมทั้ง iPhone 12 รุ่นอื่นด้วยนะครับ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในชิปนี้ใช้เทคโนโลยีการผลิตระดับ ห้า นาโนเมตรนะครับ ถือว่าเป็นชิป Apple Silicon ตัวแรกที่ใช้เทคโนโลยีการผลิตระดับ ห้า นาโนเมตร ประหยัดไฟมากขึ้นครับ พลังการประมวลผลมากขึ้น ทั้งด้าน ซี พี ยู ทั้งด้านกราฟิก แล้วก็การประมวลผลของ Machine Learning เนื่องจากในชิปตัวนี้จะมี Neural Engine อยู่ในตัวนะครับ ช่วยคำนวณในเรื่องต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นการที่เราถ่ายรูปออกมาครับ รูปที่เราถ่ายออกมาปุ๊บ iPhone 12 จะมองว่ารูปนี้จะสามารถ enhance หรือว่าปรับให้มันดีขึ้นได้อย่างไร ก็จะเรียนรู้ตรงนั้นครับ โดยจะทำการปรับเพื่อให้ภาพมันดูคมชัดมากยิ่งขึ้น ส่วนนี้จะเรียกว่า Diffusion ครับ ซึ่งเราเคยได้ทราบกันในตอนเปิดตัวของ iPhone สิบเอ็ด ปีที่แล้ว แต่ว่าใน Diffusion รอบนี้ก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้น การปรับแต่ง Skin Tone หรือว่าการปรับสีผิวครับ Apple ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มาก จึงทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพออกมานั้น Skin Tone หรือว่าสีผิวนั้นจะดูเป็นธรรมชาติ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับสำหรับประสิทธิภาพจากทางฝั่งชิป เอ สิบสี่ Bionic ที่ผมสรุปมาให้ฟังคร่าวๆ เดี๋ยวเอาไว้รับชมกันในตอนต่อไปนะครับ ใน review ฉบับเต็มของ iPhone 12 Pro iPhone 12 Pro Max รวมทั้ง iPhone 12 mini และ iPhone 12 ธรรมดานะครับ ผมจะรีวิวให้ได้ชมกันในภายหลังอีกต่อไปแบบละเอียดนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็คงฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับพรีวิวประสบการณ์ที่ได้รับหลังจากที่ได้ทดสอบใช้งาน iPhone 12 Pro Max และ iPhone 12 Pro ฝากให้ชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้เดี๋ยวพบกันในรอบหน้าครับ ผมต้องเอ็มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ